สวัสดีครับ พบกับพี่แดงอีกแล้วนะครับสำหรับ YouTube Channel ช่อง Fit Money นะครับ สามารถติดตามพี่แดงผ่านทาง Facebook Fanpage Fit Money นะครับ ชื่อเดียวกับช่องเลย เอาละครับ วันนี้พี่แดงก็ไม่ได้มีคลิปสอนอะไร แต่พอดีว่าช่วงหลังๆเนี่ยพี่แดงรู้สึกว่าได้ยินโฆษณาเกี่ยวกับเรื่องกองทุนรวม การลงทุนในกองทุนรวม มีหลากหลายแบรนด์หลากหลายยี่ห้อ รวมทั้งของธนาคารเองเนี่ยมีการโฆษณาด้วยเหมือนกันบวกกับบางครั้งที่พี่แดงเห็นกองทุนของธนาคารที่ทำท่าเหมือนกับกำลังจะขายกิจการ ก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะช่วงนี้กองทุนมันเกิดอะไรขึ้นเหรอ มันผลประกอบการเป็นยังไงทำไมถึงมีการโฆษณาลงทุนกองทุนรวมที่มากขึ้น หรือมีการบอกว่าจะขายกิจการกองทุนรวมก็มี พี่แดงก็เลยสงสัย วันนี้ก็เลยมาทำคลิปโดยการเปิดเข้าไปดู แล้วก็เห็นความจริงอันโหดร้ายของกองทุนรวมปี 2565 ตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบัน ซึ่งวันนี้ก็คือวันที่ 2 สิงหาคมนะครับ ก็คือเดือน 8 ของปี 2565 เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผลประกอบการของกองทุนรวมในไทยเนี่ยปีนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มลุยกันเลยครับ เอาละครับ พี่แดงใช้แอป Fund Supermart เนื่องจากว่าพี่แดงเป็นสมาชิกของบริษัทหลักทรัพย์ฟินลิปพี่แดงก็สรรหาเมื่อสมัยหลายปีมาแล้วก็เป็นสมาชิกของที่นี่มาหลายปี แต่ในสมัยก่อนเนี่ยต้องบอกเลยว่าแอป Fund Supermart เนี่ยถือว่ามีกองทุนได้ครบถ้วนแทบจะทุกที่เลย พี่แดงก็เลยใช้แอปตัวนี้แล้วกัน เนื่องจากว่าพอเข้าไปดูที่เว็บไซต์แล้วเนี่ยพี่แดงมองว่าข้อมูลมันหาได้ยากกว่าผ่านทางแอปพลิเคชัน วันนี้ก็เลยมา sync ผ่านทางแอปพลิเคชันกันให้ดูเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เวลาเราเข้ามาที่หน้าจอแอปพลิเคชันเนี่ยอันนี้จะเป็นหน้าจอที่เขาแนะนำกองทุนรวมเข้ามา พี่แดงเลือกมาที่ด้านมุมขวาบนข้อมูลกองทุนนะครับ พอเรากดเข้าไปปั๊บเนี่ย เราจะเห็น หัวข้อด้านบนเนี่ยก็จะมีว่า 1 เดือนผลประกอบการ 1 เดือน 3 เดือน 6 เดือน year to date พี่แดงขอคลิกไปที่ year to date เลยละกัน พอเรามาดูที่ year to date เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลกองทุนรวมที่ เรียกว่า year to date ตั้งแต่ต้นปี 2565 เราดูแบบนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าโอ้โห ผลประกอบการมันก็โอเคอยู่นะ สมมุติว่าเราเลื่อนมาเรื่อยๆเราก็จะเห็นมีตั้งแต่ 1% ไม่ถึง 1% ก็มีนะครับที่ได้ผลประกอบการเป็นบวก เราดูแบบนี้แล้วรู้สึกว่าเหมือนมันเยอะใช่ไหมอ่ะคราวนี้ พี่แดงจะมาดูที่กองแรกๆเลย สังเกตว่ากองแรกๆที่เราเห็นเนี่ยมันจะเป็นเกี่ยวกับน้ำมันล้วนๆเลย เห็นไหมครับ เป็นกองทุนน้ำมัน เป็นกองทุนพลังงาน ถ้าใครเคยดูคลิปพี่แดงต่อเนื่องมาเนี่ย มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ทองคำมันวิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นกองทุนที่เป็นทองคำเนี่ยก็ผลประกอบการประมาณนี้ครับ 30-40% ต่อปี ถูกไหม ก็รู้สึกว่าโอ้โห มันหวือหวา มันอลังการ มันน่าเชิญชวนมากๆ แต่พี่แดงจะให้ดูข้อมูลรายละเอียดเข้าไปลึกๆนะครับ ก็คือสมมุติว่าพี่แดงกดเข้าไป เราจะเห็นข้อมูลพี่แดงดูย้อนหลังที่ 1 ปีแล้วกันนะครับ ที่ 1 ปีเนี่ยเราจะเห็นว่าข้อมูลน้ำมันเนี่ยมันมีการเพิ่มขึ้นมาตลอด แล้วก็มาหักหัวลงช่วงนี้ แล้วก็มาไซด์เวย์ถูกไหมครับ ผลประกอบการมันก็เลยได้อยู่ที่ค่อนข้างเยอะเมื่อเทียบ year to date ของปีนี้นะ เมื่อเทียบ year to date ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะ แต่สังเกตไหมว่ากองทุนน้ำมันตอนนี้มันเริ่มหักหัวลงละ เพราะว่าตอนนี้มันเข้าสู่ช่วงการเปลี่ยนแปลงของฤดูกาลของต่างประเทศ การใช้น้ำมันอะไรต่างๆ มันจะน้อยลงละ ก็คือมันก็จะเริ่มเป็นช่วงที่ตกลงของข้อมูล เพราะฉะนั้นกองทุนน้ำมันต่างๆ ตรงนี้เนี่ย อีกไม่นานมันก็จะต้องลดระดับลงมานะครับ ก็จะไม่ได้หวือหวาแบบนี้แล้ว คราวนี้สิ่งที่พี่แดงอยากจะให้ดูอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ในปุ่มตั้งค่าด้านบนตรงนี้นะครับ เราก็กดเข้าไปปั๊บ มันก็จะมีให้เราเลือกว่าจัดเรียงตามจากมากไปน้อยอ่ะพี่แดงเลือกมากไปน้อยแล้วกัน แล้วก็ความเสี่ยงของกองทุนเนี่ยเราสามารถเลือกได้ ซึ่งความเสี่ยงตรงนี้พี่แดงเลือกทั้งหมดเลย ก็คือดูทุกข้อมูลเลย คราวนี้เลื่อนลงมา เราจะเห็นข้อมูลที่เกี่ยวกับบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนรวมเนี่ยเยอะแยะไปหมด พี่แดงจะให้กดให้ดูทีละอันเลยว่ากองทุนรวมที่เยอะๆเนี่ยเวลาที่เขาเอาไปบริหารแล้วผลประกอบการของเราเป็นอย่างไรบ้าง กองทุนแรกก็คือกองทุนรวมอบดีนนะครับพอเรากดปุ๊บจะมีเครื่องหมายถูกนะครับ แล้วก็กดปิด คราวนี้มันจะแสดงกองทุนของอบดีนนะครับอบดีนมีทั้งหมดกี่กองทุนเรียงผลตอบแทนออกมาทั้งหมด เราจะเห็นเลยว่าอบดีนมีกองทุนที่บวกภายในปีนี้นะแค่กองเดียว ก็คือ 1.53%เท่านั้นเองเป็น small น่าจะเป็นหุ้นตัวเล็กกองทุน small เห็นไหมครับ เพิ่งมาบวกมาตอนนี้นี่เอง ในขณะที่กองอื่นๆของอบดีนนั้นติดลบล้วนๆนะครับ ติดลบมากติดลบน้อยไล่เรียงกันไป ลบสูงสุดก็คือ 37%เอาละคราวนี้ถ้าสมมุติว่าพี่แดงเอาใหม่ ลองเอากองทุนอบดีนออก เอาเป็นบัวหลวงแล้วกันพี่แดงก็เป็นลูกค้าของบัวหลวง แต่ว่าไม่ได้เป็นกองทุนรวมนะครับ ก็คือเทรดพอกดปิดปั๊บ นี่คือก็ข้อมูลกองทุนของกองทุนบัวหลวง สังเกตเลยว่ามีกองทุนบวกก็คือเนี่ยกองทุนทองนั่นเอง 5%ในขณะที่เพื่อนๆคนอื่นกองทุนทองเขาจะได้ประมาณ 30-40%แต่ตรงนี้จะได้ year to date 5%สังเกตไหมครับว่าก็ไม่ได้หวือหวานะ เมื่อเทียบกับอัตราเงินเฟ้อของประเทศไทยปัจจุบันอยู่ที่ 7% แสดงว่ากองทุนรวมของกองทุนบัวหลวงเนี่ยไม่มีกองไหนที่ชนะเงินเฟ้อเลยในปีนี้ สังเกตไหมครับ การที่เราลงทุนหรือเราฝากเงิน แล้วได้ผลตอบแทนน้อยกว่า 7% กว่าๆเนี่ยแสดงว่าปีนี้เราขาดทุนแล้วนะ เรามีเงิน 100 บาท ไปถึงสิ้นปีปุ๊บเงินเราด้อยค่าลงกว่า 100 เพราะว่าเงินเฟ้อของเราอยู่ที่ 7% กว่า หมายความว่ากองทุนบัวหลวงตอนนี้ไม่ตอบโจทย์แล้วละอบดีนเบื้องต้นก็ไม่ตอบโจทย์เห็นไหมครับ ก็คือไม่มีผลตอบแทนที่มันมากกว่า แล้วที่สำคัญกองทุนของบัวหลวงเยอะนะครับ เยอะมาก เยอะมาก แต่กองที่ได้กำไรมีไม่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ได้กำไรไม่มาก เราไปดูกองอื่นกัน พี่แดงเน้นที่กองธนาคารแล้วกันเนาะกสิกร เพราะว่าพี่แดงเชื่อว่าหลายท่านเวลาที่จะลงกองทุนรวมเนี่ยก็มักจะเลือกลงกองทุนรวมที่เป็นธนาคาร เพราะรู้สึกว่ามันมีชื่อเสียงมีหลักแหล่ง เพราะว่าโดยส่วนตัวพี่แดงเคยลงทุน กองทุนที่ไม่ใช่ธนาคารด้วยพี่แดงเคยลงอบดีนมีอยู่ช่วงหนึ่งที่อบดีนเนี่ยโอ้โหบริหารดีมาก แล้วก็ไปลงกรุงศรีก็เป็นธนาคารเพราะรู้สึกว่ามันมีหลักแหล่ง แล้วก็พอถามเพื่อนนักลงทุนคนอื่นเขาก็พูดเหมือนกันบอกว่าลงทุนในกองทุนรวมที่เป็นธนาคารรู้สึกมันมีหลักแหล่ง แต่จริงๆกองทุนของบริษัทต่างๆเนี่ยที่ไม่ใช่ธนาคารนะพี่แดงต้องบอกว่าผลประกอบการเขาเองก็ไม่ได้ด้อยนะเก่งดูเหมือนกัน อันนี้พี่แดงลองดูที่กสิกรนะครับพอกสิกรเรามาดูปั๊บ กองทุนตัวแรกที่นำโด่งของเขาก็คือออยน้ำมันเช่นกัน น้ำมันของเขาได้ 29.8 ก็คือเกาะกลุ่มกับบรรดาเพื่อนๆเขานั่นเอง แต่ดูกองทุนที่ไล่ลงมาสิครับ ไล่ลงมาเนี่ยก็คือเหลือ 3% 1% 0.0 จุดทั้งนั้นเลย แล้วที่สำคัญไล่ไปหลังๆก็ติดลบบานตะไทยเลย เห็นไหมครับ กองทุนเยอะนะ แต่ส่วนใหญ่ติดลบ เรียกว่ากองทุนที่บวกเนี่ยประมาณสัก 10% แล้วกัน กองทุนที่บวกเนี่ยประมาณ 10% ส่วนที่เหลือ 90% คือติดลบ นั่นหมายความว่า เราจะมีโอกาสไหมที่จะอยู่ๆเราไปเลือกลงแต่กองน้ำมันแล้วได้ผลตอบแทนที่สูง พี่แดงมองว่าโอกาสน้อยนะ เพราะว่าเวลาที่เราไปลงกองทุนต่างๆเนี่ยเราก็ต้องเลือกกระจายถูกไหม อย่างตัวพี่แดงเองเนี่ยลงทุนกองทุน passive ก็คือเป็นเซ็ต50ก็ลงกับทหารไทย แล้วก็ไปซื้อกองทุนหุ้นปันผลดีๆกับไทยพาณิชย์กองทุนของไทยพาณิชย์ ส่วนของทางธนาคารกรุงเทพเนี่ยพี่แดงก็ลงทุนในส่วนของเป็นธีม ก็เป็นธีมของกรุงเทพเขาจะมีธีมออกมาค่อนข้างเยอะ ก็คือ สมมุติว่าเป็นธีมสุขภาพก็จะเป็นเน้นโรงพยาบาลธีมพลังงานธีมอะไรต่างๆ ก็คือพยายามที่จะกระจายแยกย่อยออกไป แล้วก็ลงทุนแยกไปในหลาย ๆ บริษัทหลักทรัพย์ ซึ่งข้อดีของกองทุนรวมเนี่ยมันก็คือถ้าสมมติว่าเป็นกองทุนที่มันเป็นธีมต่างประเทศเนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะไปลงกองต่างประเทศได้ โดยที่เราไม่ต้องไปศึกษาข้อมูลอะไรมากนัก หรือบางทีกองทุนกัญชาอย่างนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ อันนี้พี่แดงก็ให้ดูในส่วนของ กองทุนของกสิกรนะครับเดี๋ยวดูอีกสัก 1 หรือ 2 ที่แล้วกัน ให้ดูกรุงศรีแล้วกันกรุงศรี นะครับของกรุงศรีก็จะมีนำโด่งมาตัวหนึ่งเหมือนกันก็คือออยหลังจากนั้นก็ตัวถัดมาจะเป็น 6.9% นะครับหลังจากนั้นก็ 5 หลังจากนั้นก็0 จุดกว่า นะครับที่เหลือก็เหมือนกันกับทุกกองทุนครับ ก็คือติดลบกระจุยกระจาย นั่นหมายความว่า แทบจะทุกกองทุนในปีนี้นะถ้าใครไม่ได้ลงที่เกี่ยวกับน้ำมัน ต้องบอกเลยว่าเราโดนอัตราเงินเฟ้อกลืนกินไปเรียบร้อยละก็คือเงินที่เราฝากไป100สิ้นปีเราเหลือไม่ถึง100เพราะว่าเงินเฟ้อเราค่อนข้างสูงแต่ถึงสูงยังไงก็ยังดีกว่าต่างประเทศนะต่างประเทศนี่เงินเฟ้อถือว่าอาการหนักเหมือนกันเอาของบลจ.ฟิลิปละกันนะครับฟิลิปก็คือเจ้าของฟันซุปเปอร์มาร์ท <laughs> นะครับทางของบลจ.ฟิลิปเนี่ยก็ถือว่า กองทุนทองคำเขาก็ผลตอบแทนไม่ค่อยดีแล้วก็มีตัวที่บวกมาอีกตัวเดียวคือ 0.1 เองนะครับที่เหลือก็หมดละนะครับกองทุนมีไม่มาก มีไม่มากพี่แดงขอ ดูอีกที่หนึ่งนะ มีหรือเปล่าเนาะV แล้วกัน กองทุน V ก็คือกองทุนของ KTBST นะครับก็คือพี่แดงส่วนใหญ่เทรด TFEX กับ KTBST กองทุนเขามีกองทุน V ซึ่งก็ไม่เคยดูขอดูหน่อยละกัน เขาจะมีธีมค่อนข้างเยอะนะกองทุน V เนี่ยอย่างกองทุนเวียดนามเวียดนาม Growth อย่างเงี้ยเขาจะเป็นพวกAsset อะไรเงี้ยเป็นกองทุนที่แบบเป็นเฉพาะทางค่อนข้างเยอะจะไม่ได้เน้นเป็นที่หุ้นนะครับก็ปกติตอนนี้เขามีอยู่3กองที่บวกส่วนที่เหลือก็ลบ <laughs> เยอะเหมือนกันโอ้โหลบโหดสุดก็53สังเกตไหมครับว่าส่วนใหญ่แล้วกองทุนปัจจุบันในปีนี้นะลบมากกว่าบวก โอเคพี่แดงให้ดูข้อมูลเบื้องต้นประมาณนี้แล้วกันกลับมาที่หน้าแรกที่บวกเยอะๆจะได้ดูเขียวๆสบายตา <laughs> เอาล่ะพี่แดงจะสรุปแบบนี้ผู้จัดการกองทุนเองเนี่ยก็ไม่ได้เก่งทุกคนสังเกตไหมครับพี่แดงเปิดให้ดูแล้วว่าเวลาเราเปิดหน้ารวมเนี่ยเราดูแล้วมันเหมือนมันได้เยอะเป็นบวกหลายกองแต่ถ้าเราดูเข้าไปลึกๆจริงๆเนี่ยกองที่บวกตอนนี้มีแต่ออยทั้งนั้นเลยมีแต่น้ำมันนะครับส่วนกองอื่นๆเนี่ยเลื่อนลงมาเนี่ยมันได้น้อยนะได้น้อยกว่าอัตราเงินเฟ้อเพราะฉะนั้นผู้จัดการกองทุนเองเนี่ยก็ไม่ได้เก่งทุกคน หลายคนที่พอทำงานเก็บเงินได้พี่แดงนึกย้อนกลับไปตัวเองเมื่อสมัยอายุ20 กว่าๆตอนที่พอเริ่มทำงานเริ่มมีบ้านมีรถเคลียร์บ้านเคลียร์รถแล้วก็เริ่มมีเงินเก็บก็อยากจะเอาเงินตัวเนี้ยไปลงทุนในกองทุนรวมเราก็มองว่าเอ๊ะกองทุนรวมอะไรก็ได้มั้งก็ลงไปก็มีคนบอกว่าถ้าลงกองทุนรวมใช้ DCA สิเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยยังไงซะมันก็ต้องขึ้นอันนี้พี่แดงเชื่อว่าหลายคนก็คงเคยได้ยินว่า เรา DCA ไปเถอะ แล้วสุดท้ายเนี่ยยังไงมันก็บวก และเขาก็จะเอาผลตอบแทนของตลาดหุ้นย้อนหลังไปเมื่อ 10 ปี 20 ปี 30 ปีที่แล้วมาให้เราดูว่าเนี่ยถ้าคุณลงทุนไปที่ 100,000 บาท พอครบผ่านไป 5 ปี เงินของทุนก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็นกี่เท่าตัวประมาณนี้ ซึ่งตรงนั้นมันใช้ได้ครับ เพราะว่านั่นคืออดีต แต่ในปัจจุบันเนี่ยถ้าใครเห็นตลาดหุ้นเราจะรู้เลยว่าดัชนีตลาดหลักทรัพย์ของประเทศไทยเราเนี่ยมันย่ำอยู่กับที่มาหลายปีแล้ว เพราะฉะนั้นการลงในกองทุนรวมเนี่ยมันส่วนใหญ่ก็อ้างอิงกับบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ มันก็ไม่ไปไหนเหมือนกันครับ มันก็อยู่ที่เดิม แต่เราจะมีค่าบริหารจัดการกองทุนต่างๆ ถูกไหมเราก็จะถูกดึงเงินตรงนี้เป็นค่าบริหารจัดการ ถ้าให้เลือกได้นะครับ ในกองทุนรวมที่พวกเราเคยได้ยินกันเนี่ยก็จะมีแบ่งออกเป็น 2 ประเภท ก็คือกองทุนรวมแบบ Active กับกองทุนรวมแบบ Passive Active ก็คือผู้จัดการเขาพยายามที่จะบริหารกองทุนให้มันมากกว่าค่าเฉลี่ยของตลาดหลักทรัพย์ ส่วนกองทุน Passive เนี่ยก็คือเขาพยายามที่จะไม่ต้องคิดอะไรมากบริหารตามดัชนีหุ้นเซ็ต50 ไปเลย นั่นหมายความในแนวโน้มอนาคตเนี่ยยังไงหุ้น 50 ตัวใหญ่ของประเทศเนี่ยมันก็มีแนวโน้มที่จะขึ้น เพราะฉะนั้น DCA โดยที่แบบไม่ต้องไปหาข้อมูลอะไรมากก็คือ Passive กองทุน Passive แต่ถ้าเราจะเป็นกองทุนแบบ Active เนี่ย เราก็ต้องศึกษาหาข้อมูลเพิ่มนะ ไม่ใช่ว่าเอะอะก็คิดว่ายื่นให้ผู้จัดการเป็นคนดูแลไป เพราะเราคิดว่าผู้จัดการกองนี้น่าจะเก่ง ธนาคารนี้น่าจะเก่ง ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่เราเองเป็นนักลงทุนเราต้องอ่านว่า ตอนนี้ธีม กัญชามาเราอาจจะไปลงในกองทุนที่เป็นธีมกัญชา ช่วงนี้พลังงานขึ้นเราก็ไปลงทุนในกองทุนที่เป็นพลังงานนะครับ ถ้าใครคิดจะลงทุนในเรื่องของกองทุน Active เนี่ยสิ่งที่สำคัญเลยก็คือเราต้องอ่านหนังสือชี้ชวนด้วยทุกครั้งเลย ไม่ใช่ว่าเอะอะก็ลงได้เลยนะ เราอ่านหนังสือชี้ชวนแล้วเราต้องวิเคราะห์ในภาพรวมของเศรษฐกิจว่ากองทุนแนวที่เราลงเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเติบโตไหม ในขณะที่ Passive นี่ไม่ต้องนะ Passive มันจะลงทุนในเซ็ต50 อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องอ่านในเรื่องของหนังสือชี้ชวนเราก็ DCA ได้เลย ไม่ใช่ว่า DCA ได้ทุกกองนะ พี่แดงต้องบอกอย่างนั้น แต่ถ้าสมมุติว่าท่านไหนเนี่ยที่ไม่มีเวลาในการอ่านหนังสือชี้ชวน ไม่มีอ่านข้อมูลศึกษาเรื่องเศรษฐกิจอะไรเลยเนี่ย อย่างน้อยๆ เราต้องดูกราฟเป็น ซึ่งพี่แดงเคยทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องดูกราฟไปแล้วเดี๋ยวทำลิงก์ไว้ให้ที่มุมขวาบนนะครับ กองทุนรวมเองก็มีชาร์ตไม่ใช่ไม่มีนะพี่แดงเปิดให้ดู อันนี้ก็คือ Siamchart นะครับ Siamchart เนี่ยก็จะมีกองทุนทั้งหุ้นก็มีนะครับ แต่ว่าหลักๆเลยพี่แดงจะเข้ามาดูที่กราฟกองทุน เพราะว่ากราฟกองทุนในสตรีมมิ่งมันไม่มีให้ดูนะครับ พอเข้ามาปุ๊บเนี่ยให้เราเลื่อนเลือกไปที่ fund นะครับ แล้วก็ fund list แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนิดหนึ่ง ข้างบนก็จะเป็นพวกข้อมูลหลักๆนะครับ พอเลื่อนลงมาปั๊บก็จะมีเรียงลำดับเลยครับ ข้อมูลกองทุนรวมแรกก็จะเป็นบลจวันนะครับ เลื่อนลงไปเรื่อยๆ ก็จะมีกองทุนอื่นอีกAsset Plus เขาเรียงตามตัวอักษรนะ ถ้าจำไม่ผิดบัวหลวงนะครับ เราก็เลื่อนดูไปเรื่อยๆเลยว่าเราอยากจะดูของกองทุนอะไรนะครับอ่ะพี่แดงใช้ของบัวหลวงแล้วกัน เชื่อว่าทุกคนน่าจะรู้จักกันหมด เขาก็จะมีบอกเอาไว้เบื้องต้นว่ากองทุนตรงนี้เนี่ยเป็นกองทุนอะไรนะครับ อย่าง FIF นี่ก็คือเป็นต่างประเทศ RMF อันนี้มีประโยชน์มาก ท่านไหนที่ลงทุนในกองทุนรวมแล้วใช้สิทธิ์ในการลดหย่อนภาษีเนี่ยถือว่าท่านคุ้มค่าแล้วครับ เพราะว่าถ้าเราสังเกตผลตอบแทนของการลงทุนเนี่ยจะเห็นเลยว่ามันแพ้เงินเฟ้อหมด แต่ถ้าสมมุติว่าเรามีสิทธิ์ในการลดหย่อนภาษีเนี่ยต่อให้ฐาน 10%เราก็ชนะเงินเฟ้อละในแต่ละปี หรือถ้าเรามีฐานภาษีที่มากขึ้น จะเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ก็แล้วแต่ นั่นหมายความว่าทุกครั้งที่เราลงทุนในกองทุนรวม เราใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีเนี่ยเราคุ้มค่าละ ถ้าหากท่านไหนที่อยากจะลงเพียงเพื่อลดหย่อนภาษี แล้วก็ไม่อยากจะอ่านหนังสือชี้ชวน พี่แดงก็แนะนำเป็นกองทุนพวกเซ็ต50มันจะได้เป็นกองทุน passive แล้วก็ DCA ลงไปในแต่ละเดือนได้ แล้วก็ลดหย่อนภาษีได้นะครับอ่ะพอเวลาเราเข้ามาดูตรงนี้ เราก็จะเห็นทั้งประเภทของกองทุน แล้วก็มีรายชื่อกองทุนที่ค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวพี่แดงสุ่มมาสักอันละกันเป็นสมมุติเป็นหุ้นเอเชียแล้วกันนะครับ ก็คือ B Asia พอเรากดเข้าไปปั๊บ มันก็จะขึ้นเป็นรูปกราฟกองทุนขึ้นมานะครับ เป็นรูปกราฟกองทุนโฆษณามันจะเยอะแยะไปหมดนะครับ ก็ข้ามๆไป เราใช้บริการฟรีก็อย่างเงี้ยแหละครับ อุดหนุนเขาได้นะ เขาสามารถให้เราอุดหนุนเขาได้ แต่ว่าพี่แดงดูกราฟกองทุนไม่บ่อย เพราะส่วนใหญ่เทรดหุ้น <laughs> นะครับ เทรดหุ้น เทรด forex เทรด TFEX คราวนี้พี่แดงเปิดมาสุ่มมาที่กองทุนเปิดบัวหลวงหุ้นเอเชียนะครับ เราก็จะเห็นข้อมูลกราฟเบื้องต้นที่เขาทำมาให้ เห็นไหมครับ กองทุนก็มีกราฟ ถามว่าถ้าวันนี้เนี่ยพี่แดงเลื่อนเมาส์มาแถวนี้ก็จะเป็นเนี่ยดูวันที่นะครับ ก็คือวันที่เริ่มมาสมมติวันที่ 1 กรกฎาคมปี 2021 ก็คือย้อนกลับไปเมื่อ 1 ปีที่แล้ว สมมุติว่า 1 ปีที่แล้วเราลงทุนแบบเนี้ย แล้วเราเห็นกราฟมันไหลลงมาแบบเนี้ย ถามว่าเราลงทุนไปจะมีโอกาสได้กำไรไหม ไม่มีเลยนะ ไหลลงเรื่อยๆเลยเห็นไหม นั่นหมายความว่ามันยังไม่ใช่จังหวะที่เราควรจะลงทุน ถูกต้องไหม เราควรจะลงทุนแบบไหนครับ นี่ครับนี่ ถ้าเราสมมุติว่าเราเห็นสัญลักษณ์พวก indicator ต่างๆเนี่ยมันเริ่มชี้ขึ้นมาทิศทางในการลงทุนเนี่ย ให้เรา DCA ไปซะตั้งแต่ตรงนี้เนี่ยมันยังจะคุ้มกว่า เนี่ยประมาณวันที่ 28 เดือนพฤษภาคมปี 2020 ถูกไหมเราลงกองทุนตรงเนี้ยเรามีแต่บวกบวกบวก แล้วดูสิบวกเยอะไหม ตรงนี้คือ 10.6 ขึ้นมาเป็น 16 ขึ้นมา 60% ตลาดหุ้นเอเชียขึ้นมา 60% นั่นหมายความว่าจังหวะในการลงทุนของกองทุนรวมก็ไม่ต่างอะไรกับหุ้นเลย ถ้าสมมุติว่าเรามีความรู้ในเรื่องของการลงทุนหุ้นบ้าง พี่แดงเชื่อว่ามันสามารถที่จะนำมาใช้กับกองทุนรวมได้ กราฟของ Siamchart เนี่ยพี่แดงมองว่าเขาทำมาค่อนข้างดีนะ สมมุติว่าเราอยู่ในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย ถ้าเราจะ DCA เราก็ควรจะ DCA ในจังหวะที่เราได้เปรียบถูกไหมอย่างเช่นเรามองมาที่ด้านล่าง อันนี้คือสัญญาณ indicator จาก RSI RSI เนี่ยก็คือตรงนี้เริ่มตัดจุด oversold ก็คือมันลงไปจุดล่างสุดละ มันควรที่จะเด้งขึ้นมาได้บ้างแล้วนะครับ มันก็จะมีสัญลักษณ์สีเขียวๆบ่งบอกว่าคุณควรจะซื้อได้แล้ว ก็คือถ้าเรามองย้อนขึ้นไปข้างบนนะ ดูตาม cursor นะครับ มันก็คือจุดที่มันลงประมาณต่ำสุดเนี่ยกำลังจะโงหัวขึ้น นั่นหมายความว่าเวลาที่เราลงทุนตรงนี้โอกาสที่เราจะมีเด้งเนี่ยสูง ก็คือเราลงทุนในจุดที่เรียกว่าน่าจะเกือบต่ำสุดอะเห็นไหมครับเนี่ยจุดสีเขียวข้างล่างนะ เมื่อเทียบกราฟขึ้นมาข้างบนเนี่ยมันก็คือประมาณว่ากำลังจะขึ้น เห็นไหมครับ ประมาณว่ากำลังจะขึ้น ดีกว่าที่เราจะมาลงเอายอดดอย เรามาลงทุน DCA เอาตอนยอดดอยเนี่ย นั่นหมายความว่าลงปุ๊บก็ขาดทุนปั๊บเลย เห็นไหมครับ เนี่ยเราดูที่จุดเขียวๆนะ RSI เนี่ย นั่นหมายความว่าเราลงในจุดที่มันเกือบจะต่ำสุดแล้ว เกือบจะต่ำสุดแล้วมันอาจจะเด้งขึ้นมาหน่อยนึงแล้วแล้วเราก็ลงทุนต่อ เห็นไหมครับ โอกาสที่เราจะได้กำไรจากมันเนี่ยก็ยังมีมากกว่าที่เราแบบสุ่ม DCA ไปเรื่อยๆ แต่ถ้าสมมุติว่าท่านไหนที่พอจะดูกราฟเทคนิคเป็นบ้าง เราสามารถที่จะมาปรับแต่งค่า MACD ปรับแต่งค่า RSI ต่างๆ เราจะได้จังหวะในการลงทุนที่ดีมากขึ้น แต่เนื่องจากว่ากองทุนรวมเนี่ยมันไม่ได้เหมาะในการเปลี่ยนมือบ่อยๆ ไม่เหมาะกับการซื้อขายบ่อยๆ เพราะว่าค่าธรรมเนียมของกองทุนเนี่ยมันสูงมาก เมื่อเทียบกับการที่เราลงทุนในหุ้นด้วยตัวเอง ถ้าวันนี้เราเรียนรู้ในเรื่องของหนังสือชี้ชวนมาเป็นอย่างดี มันก็ไม่ต่างอะไรกับที่เราเข้าไปอ่าน fact sheet ของหุ้นเองตัวใดตัวหนึ่ง ถ้าเรามีเวลาในการศึกษา เราก็สามารถเทรดได้ทั้งหุ้นและกองทุนรวม ถูกไหม แล้วทำไมเราต้องมาเทรดกองทุนรวม ซึ่งค่าธรรมเนียมมันสูงกว่า แล้วก็การเคลื่อนไหวเนี่ยมันค่อนข้างที่จะช้านะครับ อันนี้เดี๋ยวพี่แดงลองปิดตัวนี้นะพี่แดงไปที่ Fund List ใหม่ นะครับ แล้วก็ลองสุ่มมา สักตัว เพราะว่าตรงนี้หน้าแรกเนี่ยมันจะไม่บอกผลประกอบการใดๆ ถูกไหม เอากองทุนequity dividend นะครับ ก็คืออันนี้เป็นกองทุนหุ้นไทยที่เน้น dividend ก็คือเน้นเป็นปันผลนะครับ อันนี้เป็นของ One Set High Dividend นะครับ พี่แดงกดเข้าไป พอกดเข้าไปเขาก็จะโชว์ออกมา ว่าตอนนี้ กองทุนนี้เป็นยังไงบ้าง ตัว D ก็คือ dividend ก็คือเนี่ยเขาให้ปันผล 2.17% ให้ปันผล 2.52% ซึ่งก็ไม่ผ่านในเรื่องของอัตราเงินเฟ้ออยู่ดี แต่สิ่งที่ได้จากการดูกราฟคืออะไรครับ เห็นสีเขียวๆข้างล่างนี้ไหม ก็คือจุด oversold มีการขายมากเกินไป ถ้าสมมติว่าเราซื้อกองทุนรวมตั้งแต่จุดนี้ที่เขาแนะนำเนี่ย มันก็มีลงไปอีกหน่อยนึง หลังจากนั้นมันก็ดีดขึ้นมา เห็นไหมครับ เราก็เริ่มได้กำไรละ ดีกว่าที่เราจะไปซื้อเอายอดตรงนี้แล้วก็โอ้โห DCA แล้วก็ติดลบ DCA แล้วก็ติดลบ เงินเราก็จะงอกช้าลง เหมือนกันพอมันได้บวกบวกบวกมาเรื่อยๆ จ่ายเงินปันผลกราฟก็ลงถูกไหม มันก็เกิดไอตัวข้างล่างนี้อีกแล้ว ก็คือจ่ายเงินปันผลปุ๊บเราซื้อเพิ่ม แล้วเราก็ DCA ไปเห็นไหมครับ ก็กำไรละ เหมือนกัน ตรงนี้เนี่ยถ้าเราดูสัญญาณเป็นนะ ดูสัญลักษณ์เป็น ถ้าสมมุติว่ามันโงหัวขึ้น ต่อให้ไม่ถึงมีจุดเขียวๆขึ้นเนี่ย มันก็เป็นจุดที่เราเหมาะที่เราจะลงทุนเพิ่ม นั่นหมายความว่าถ้าหากท่านไหนที่ลงทุนกองทุนรวม พี่แดงก็อยากจะให้ลองเปิดที่ Siamchart ลองดู อย่างน้อยๆ เราก็ไม่ต้องเสียเวลารอคอยนานเกินไป เอาละเรื่องสุดท้ายนะครับ เรื่องสุดท้ายเนี่ยอันนี้เป็นประสบการณ์ตรงของพี่แดงเองแล้วกัน พี่แดงมีโอกาสได้เข้าไปร่วมสัมมนาอยู่สัมมนาหนึ่ง แล้วก็ได้ยินคนร่วมโต๊ะสัมมนา ซึ่งโต๊ะสัมมนามัน เหมือนโต๊ะทานอาหารนะครับ ก็คือเป็นโต๊ะยาวๆเลย แล้วก็นั่งกันตรงข้ามกันนะ ตอนนี้คนที่นั่งอยู่เยื้องๆของพี่แดงเนี่ย เขาบอกว่าเขาชักชวนให้ไปสอบเป็นผู้จัดการกองทุนนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ ไปชักชวนให้ไปสอบเป็นผู้จัดการกองทุน แล้วเขาบอกว่าจริงๆเขาไม่จำเป็นต้องบริหารกองทุนให้มันได้กำไรหรอก แต่ขอให้เปิดกองทุนให้ได้ ระดมทุนให้ได้ เฉพาะค่าธรรมเนียมที่คนมาลงทุนเนี่ยเขาก็คุ้มแล้ว ส่วนการจะบริหารกองทุนให้มันได้บวกหรือได้ลบเนี่ยช่างมัน อันนี้คือคำพูดที่ออกมาจากตัวเขาเองนะ ไม่ใช่พี่แดงนะ นี่คือสิ่งที่ในวงสนทนา แต่ต้องบอกว่าพี่แดงไม่ได้รู้จักกับท่านนั้นเป็นการส่วนตัวนะ เขานั่งเยื้องๆกับพี่แดงแล้วก็คุยกันจนแบบเหลือเชื่อเลย มีมุมนี้ด้วยนะครับ มุม dark side <laughs> อันนี้เป็นสิ่งที่พี่แดงนั่งอยู่ในวงสนทนา พี่แดงขอสรุปได้ว่าไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะ ขอให้ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ถ้าวันนี้เราอยากจะลงทุนให้เงินงอกเงยเนี่ย เราก็ต้องศึกษาหาความรู้ด้วยตนเอง อย่าหวังพึ่งจมูกคนอื่นหายใจไปซะทุกเรื่อง ยิ่งถ้าเรามีความรู้เราจะยิ่งมีความเสี่ยงน้อยลง นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่พี่แดงมองว่าเป็นสิ่งจำเป็นมากๆ และที่สำคัญนอกเหนือจากการลงทุนที่มันเกิดเป็นเรื่องตัวเงินเนี่ย มันยังมีการลงทุนอื่นๆอีกที่ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องเงินอย่างเดียวที่สำคัญ อย่างเช่นการออกกำลังกาย การลงทุนในเรื่องของสุขภาพ ในเรื่องของอาหารการกินเนี่ย พี่แดงมองว่าเป็นสิ่งที่คุ้มที่สุด เพราะว่าถ้าเราลงทุนแต่เรื่องเงินสุดท้ายสุขภาพเราย่ำแย่เนี่ย พี่แดงมองว่า ไอ้เงินที่เราได้มาจากการดูแลมัน เราก็ต้องมาดูแลสุขภาพตัวเองอยู่ดี ซึ่งมันก็ไม่คุ้มตรงนั้น แล้วก็การลงทุนอีกเรื่องนึงที่พี่แดงมองว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรละเลยเลยก็คือมันศึกษาหาความรู้แล้วก็เพิ่มทักษะให้กับตัวเอง ในยุคปัจจุบันเนี่ยมันมีสิ่งล่อใจที่ค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็น Netflix มีทั้ง Disney Plus มีทั้ง HBO Go True ID VTV มีครบหมด ไอฉีอี้ก็ติดดูเป็นต่อคือเรียกว่ามันมีสิ่งยั่วยวนใจให้เราใช้เวลาเท่าๆกันที่ทุกคนมีเนี่ยไปในทางที่มันไม่เกิดประโยชน์ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยหาความรู้แล้วก็ฝึกทักษะให้กับตัวเองด้วย อย่างพี่แดงเนี่ย Future Skill ก่อนหน้านี้สมัครเป็นสมาชิกรายปีไป พอครบปีเนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่ติดต่อมาบอกว่าคุณจะต่อไหมอ่ะให้ต่อเป็นแบบ 3 ปี พี่แดงต่อนะ ถึงแม้ว่า Future Skill พี่แดงยังดูไม่ครบในปีแรก แต่มันก็มีหลักสูตรเข้ามาใหม่ๆ เรื่อยๆ แล้วการที่เราได้เรียนรู้ในทักษะใหม่ๆ ซึ่งไม่เกี่ยวกับสิ่งที่เรามีเลย มันก็ทำให้เราเหมือนเป็นการเปิดโลกนะนำสิ่งที่มันสามารถเอามาทดลองใช้ได้เนี่ย เอามาลองใช้ พอลองใช้ปุ๊บเราก็เกิดเป็นทักษะ พี่แดงว่าตรงเนี้ยมันมีประโยชน์ ก็คือดูหนังน้อยลงไปเที่ยวน้อยลง แต่ว่าศึกษาหาความรู้หาทักษะพิเศษของตัวเองเพิ่มขึ้น แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่ไปเที่ยวไม่ดีนะ การไปเที่ยวสถานที่แปลกๆ ใหม่ ๆ ที่มันนอกเหนือจากสิ่งที่เราเคยไปเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ทำให้เราเรียนรู้เพิ่มหยักในสมองได้นะ อย่างบางคนเนี่ยชอบไปเที่ยวทะเล เราก็อาจจะไปเที่ยวเป็นภูเขา คนไหนที่ไปเที่ยวชอบแบบไปนอนพักแบบสบายๆ คราวนี้เปลี่ยนไปแนว adventure คนไหนที่ชอบไปเที่ยวแบบซีวิไลคราวนี้เปลี่ยนไปเป็นธรรมชาติ ลองสลับปรับเปลี่ยนในสิ่งที่เราเคยทำแล้วเราจะได้มุมมองใหม่ ๆ มันทำให้เราเจอสิ่งแปลกใหม่ รวมทั้งอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นอุปสรรคเนี่ย เราอย่าไปกลัวครับ ทุกครั้งที่เราเจออุปสรรคเนี่ย มันก็เหมือนกับเราเจอโจทย์ข้อหนึ่ง ซึ่งถ้าวันนี้เราแก้โจทย์ยังไม่ได้ เราลองวันต่อไป ถ้าวันต่อไปเราแก้ได้ทีละนิดทีละนิด มันก็คือเพิ่มทักษะของเราทีละหน่อยเหมือนกัน อย่าหยุดที่จะเรียนรู้ ยิ่งถ้าเราหยุดเรียนรู้เนี่ย เราจะสมองฝ่อครับ เราจะคิดไม่ทัน สู้เราคิดไปเรื่อยๆ เติบโตตามเทคโนโลยี แต่ก็มีเวลาให้กับตัวเองด้วย อันนั้นพี่แดงมองว่าน่าจะเป็นจุดสมดุลนะครับ แล้วก็สำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของครอบครัวนะครับ ก็ยังไงดูแลสุขภาพ ดูแลครอบครัว แล้วก็หมั่นศึกษาหาความรู้นะครับ เอาละสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ